มาเปิดโหลจุ่มเครื่องประดับโหลที่4ตามพี่ฟ้ากันค่ะ โหลนี้มีความแอบคล้ายฟักทองนี้ ใช่ไหมใช่แหละ ฝั่งนี้คือชอบ ฝั่งนี้คือไม่ชอบนะคะ แล้วก็วันนี้อาจจะไม่ได้ลองใส่นะคะ เพิ่งไปเจาะหูมาเจ็บค่ะ นี่อวดเลยเห็นไหม ไม่เห็นช่างมัน <laughs> ชิ้นแรกเป็น สร้อยสีดำรูปหัวใจ อันนี้สวยนี่นะ น่ารักมีเพชรนิดนึงด้วย ชอบค่ะ นี่ อันนี้เป็นกำไล ใส่ถุงไหมนี่ทำไมมันพันกันอย่างนี้ แต่ว่าถ้าจัดดีๆก็สวยนะ อันนี้ก็สวย ชอบค่ะ อันดับโหลนี้เป็นต่างหูรูปหัวใจ อุ๊ย อันนี้สวยนะ แต่ว่า จะใส่ไปไหน จะใส่ไปไหนดี ไม่รู้แต่ว่าชอบ อันนี้เหมือนว่าจะเป็นสร้อย layer นะ ไม่รู้เหมือนกันว่า layer ไหนแต่ พันแล้ว ตอนนี้พัน ก็เป็นดาวกับ พระจันทร์ชอบค่ะ เดี๋ยวไปแก้ด้วยเดี๋ยวก็สวย โอเค อันนี้เป็นกำไลหัวใจนะ มันเหมือนว่าจะเป็น layer เหมือนกัน น่าจะใส่แบบเนี้ย โอ๊ยแต่อันนี้ก็พันกัน อุ้ยแต่ว่าสวยดีนะ แต่ว่าตรงผีเสื้อมันเป็นสีชมพูอ่ะ นี่เป็นคนอคติกับสีชมพู แต่นี่ก็ชอบผีเสื้อเหมือนกัน ก็ชอบแล้วกัน อันนี้เป็นแหวน แปลกประหลาด ไม่ชอบ อันนี้เป็น อุ๊ย อันนี้สวย อันนี้เป็นเข็มกัดนะ เป็นผีเสื้อสวยมาก สีขาว ชอบค่ะ นี่ได้แล้ว อันไหนหน้าอะไรหลัง อันนี้จะเป็น ดอกไม้เหรอ ใช่ น่าจะเป็นดอกไม้ ไม่ค่อยสวยไม่ชอบค่ะ แหวนอีกแล้ว มันก็สวยดีนะ แต่ว่าไม่ใช่สไตล์ ไม่ชอบค่ะ นี่ อันนี้เป็นสร้อยเชอรี่ สวยนะ แต่ว่าสร้อย มันก็ใหญ่แหละ แต่ว่าสวยดี ชอบค่ะ อันต่อไป เป็นสร้อย อุ้ยมีปมนิดนึง เห็นไหมเอ่ย ไม่เป็นไรหรอก อึ๊บ พลิกเสย ไม่เห็นนะ ก็เดี๋ยวอธิบายแล้วกัน เป็นหัวใจมุกมุก เฮ้ยอันนี้ เอ้ย ก็สวยดีนะคะ ชอบค่ะ อันนี้เป็นแมวเหมียวสีดำ อุ้ยสวย นี่ชอบค่ะ อันนี้เป็นสร้อย เอ้ย เป็นกำไล เป็นกำไลหัวใจ ที่แกะใส่ให้ดู เฉยๆ ไม่ชอบค่ะ อันนี้เป็นสร้อยโบนี่ เป็นโบแล้วก็มีตุ้งติ้งด้านล่างนิดนึง ก็สวยดีนะ ชอบค่ะ โอ้ เฮ้ย อันนี้เหมือนว่าจะคู่กับต่างหูอันแรกเลยนะคะ เป็นหัวใจสีดำ ใส่คู่กันน่าจะสวยอยู่ ชอบค่ะ อันต่อไปเป็นกำไล ใส่ไงวะ นี่ ก็แปลกดีนะ เป็น layer ที่แบบ แปลกอะ ใส่ถูกหรือเปล่า ถูกแหละมั้ง ไม่ค่อยชอบ ไม่ชอบค่ะ อันนี้ อุ้ยอันนี้สวย เดี๋ยวนะ แต่มันสีชมพู สีชมพูอีกแล้ว อันนี้ก็สวยดีนะ แต่ติดสีชมพูสิ ถ้าไม่อคติเรื่องสีชมพูก็ชอบค่ะ อันสุดท้ายแล้ว อีหยังกันนี่ อันนี้งงๆนิดนึง อธิบายไม่ถูกว่ามันคืออะไร มันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันเหมือนจะเป็นเพชรเล็กๆอยู่ตรงเนี้ย แต่ทรงมันแปลกอ่ะ ไม่ชอบค่ะ โหลนี้หมดแล้วนะคะ บ๊ายบาย